สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกมที่ เล่นสนุกแล้วก็มีแจกของรางวัลให้ด้วย ซึ่งนั่นก็คือเกม Funshop เวอร์ชัน2 ของ 7-Eleven ซึ่งวิธีการเล่นก็คือ เราก็เข้ามาที่แอปของ 7 นี่แหละ เหมือนที่เราเคยใช้กันทุกวันทุกวันเวลาที่เข้า 7 แล้วก็จะใช้สแกนสะสมแต้ม All Member แล้วก็กดเข้ามา แล้วทีเนี้ยมันก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเห็นไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมที่มีหมีภูอยู่ เราก็จะกดเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็จะมาหน้านี้ แล้วให้สังเกตด้านล่างซ้ายมันก็จะมีคำว่าเล่นเกม นี่แหละคือตรงที่เราจะเข้าไปเล่นเกม แต่ก่อนจะเข้าไปเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่า ที่บอกตอนแรกว่าเกมเนี้ยมันเล่นสนุกแล้วก็ได้รางวัลด้วยคือได้ยังไง คือเกมเนี้ย จะมีการ เปิดให้แข่งขันกัน ทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละ3ศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยก็จะเริ่มตอนประมาณ เที่ยงคืนตรงเป๊ะเลยมันก็จะเริ่ม แล้วก็จะไปตัดรอบอีกทีก็คือตอน 5:59 ของวันอาทิตย์ และทีเนี้ยพอตัดรอบแล้วได้รางวัลยังไง ก็คือถ้าใครได้คะแนนลำดับที่1ถึง100ทางเซเว่นอ่ะเขาก็จะแจก All Member แต้มของ All Member ให้ คนละ 10,000 แต้ม ย้ำว่า คนละ 10,000 แต้ม ลำดับที่1ถึง100ของทุกๆสัปดาห์ ซึ่ง 10,000 แต้ม ของ All Member เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าเราเอา 10,000 แต้มอะไปแลกเป็น voucher แทนเงินสดไปซื้อของในเซเว่นได้ 115 บาท ก็ถือว่าได้เยอะอยู่สำหรับการแบบเล่นเกมสนุกๆ แล้วก็มีรางวัลด้วยนะ ทีนี้เราจะพาไปดูกันว่าพอเรากดเข้าไปตรงคำว่าเล่นเกมแล้วมันจะเป็นยังไง พอกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดสักครู่แตะหน้าจอเพื่อดาวน์โหลด มันก็จะโหลดไปจนครบ 100% นี่มันก็จะเข้ามาหน้าเกมตรงนี้ ที่จริงเกมนี้เคยรีวิวไปแล้วแหละครั้งหนึ่งเคยพาเล่นแต่ว่า ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมากตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันมีการแจกรางวัล เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างของเกม เกมนี้จะมีทั้งหมด 126 ด่าน ไม่รู้ว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหม แล้วทีเนี้ยไม่ใช่เวลาแข่งขันกันอะที่จะได้รางวัล ที่จะได้ลำดับ1ถึง100ที่จะแข่งกันจันทร์ถึงศุกร์ของทุกศุกร์ถึงอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์ ไม่ใช่ว่าเล่นด่านไหนก็จะได้คะแนนสะสมนะ เราต้องเล่นเฉพาะด่านพิเศษเท่านั้น ซึ่งก็คือด่านที่มี เนี่ยเลข 7 ก็คือสัญลักษณ์ 7-Eleven น่ะที่จะแข่งกับคนอื่น ซึ่งด่านพิเศษเนี้ยจะมีทั้งหมดประมาณ 6 ถึงเลื่อนหาดูได้ แล้วก็แต่ละด่าน และ การเล่นแต่ละครั้งแต่ละตา มันจะตัดแต้ม all member เราตาละ 1 แต้ม มาต่อกันเลยนะ ก็คือเล่นแต่ละตา มันจะตัดแต้มเราตาละ 1 แต้ม หมายถึงแต้ม all member ที่เรามีอยู่ เหมือนจ่ายค่าเล่นอะตาละ 1 แต้ม และทีเนี้ย เวลาที่เราจะดูว่า สัปดาห์นี้มีการแข่งขันหรือยัง ให้เราสามารถเข้ามาดูได้ตรงสีเขียวๆเนี่ยที่มันเขียนว่า leaderboard แล้วก็จิ้มเข้าไปได้เลย เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้ดูว่า leaderboard สัปดาห์นี้ไม่พบการแข่งขัน ซึ่ง สัปดาห์นี้ยังไม่มีการแข่งขัน ก็ต้องรอให้มันถึงวันศุกร์ก่อน เที่ยงคืนมันก็จะเริ่ม แต่ว่าสักประมาณวันพรุ่งนี้ วันพฤหัสวันพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส มันก็จะขึ้นโชว์เวลาที่เป็นตัวนับแบบเขาดาวถอยหลังให้ดูแล้วว่าการแข่งขันจะเริ่มในอีก กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ส่วนเนี้ยจะเป็นคะแนนของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็จะโชว์ให้ดูว่าลำดับที่ 1 2 3 4 5 ถึง 100 เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็แต่ละคนได้กี่คะแนนเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้ และทีนี้มันก็จะมี ตัว อัพไอเทมอัปเกรดเนี่ยซึ่งก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่ามันมียังไงบ้าง ไปดูกันเลย ตรงเซเว่นสาขาอัปเกรดก็คือเราสามารถจิ้มเข้าไปได้เลย มันก็จะมีโชว์ ไอเทมต่างๆ อยู่ 2 หน้า ซึ่งหน้าแรกจะเป็นไอเทมในการใช้ในการเล่นเกมก็คือ อันแรกตัวเนี้ย ก็คือตัว ตู้อบซาลาเปาอันที่สองคือเครื่องปิ้ง ไส้กรอกฟุตลอง แล้วก็อันที่ 4 ก็จะเป็นตู้เก็บ ซาลาเปาเราอบเสร็จแล้ว เราก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน รอขาย แล้วก็จะมีเครื่องทำขนมไข่มุกอะไรก็ว่ากันไป แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องปิ้งแซนด์วิช นี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ การอัปเกรดก็คือหมายถึงว่าอย่างเครื่องตู้อบซาลาเปา ก่อนอัปเกรดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอบได้ครั้งละลูกหรือ 2 ลูกนี่แหละ พออัพแล้วก็จะอบได้ 3 ลูก ประมาณเนี้ย อันเนี้ยก็ตู้เก็บเหมือนกัน ตอนแรกก็เก็บได้ 2 ลูก แล้วก็พออัพเสร็จเราก็จะเก็บได้ 3 ลูก อันนี้ไม่ได้ลองทำให้ดูเพราะว่า อัพเต็มหมดแล้ว <laughs> ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ เดี๋ยวไปดูหน้าไอเทมหน้าต่อไป มาหน้านี้ก็จะเป็นไอเทมพิเศษ ไอเทม special ก็ช่วยในการเล่นเกมเหมือนกัน ตัวแรกเครื่องคิดเงินอัตโนมัติ ตัวเนี้ยบาท เราก็จะใช้เงินที่เราขายของได้จากการเล่นเกมนี่แหละมาซื้อ 2,000 บาท จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ตัวนี้ก็จะช่วยในการคิดเงิน เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวช่วยตัวนี้นะ เวลาเราขายของตอนเล่นเกมอะเราก็ต้องบวกเลขเอง ซึ่งก็จะทำให้เรายุ่งวุ่นวายปวดหัวแล้วก็ขายของไม่ทัน ส่วนไอเทมที่ 2 ก็คือเพิ่มความเร็ว 20% ก็คือ มันก็จะช่วยเร่งเวลาที่เรานึ่งซาลาเปา นึ่งขนมจีบ ปิ้งแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย ให้เร็วขึ้น 20% แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นตัวระงับความโกรธ ก็คือหมายถึงว่าสมมติว่าลูกค้าเข้ามาแล้วเราปล่อยให้เขารอนานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโกรธ ถ้ามีไอเทมตัวนี้ช่วยเขา ก็จะช่วยลดความโกรธของลูกค้าลงทำให้เราได้ หัวใจมากขึ้น ซึ่งตัวหัวใจนี่แหละที่เขาจะเอาไปนับรวมกันเพื่อแข่งขันกันแต่ละสัปดาห์ว่าใครจะได้หัวใจลำดับ1ถึง100แล้วก็รับไปคนละ 10,000 แต้ม ส่วนอันสุดท้ายก็คือป้องกันการเสิร์ฟผิด อันนี้หมายถึงว่าก็มีบางครั้งที่แบบลูกค้ามาสั่งขนมจีบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเสิร์ฟซาลาเปาให้เขาเพราะว่าจิ้มผิด ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันการเสิร์ฟ ผิดได้ 1 ครั้งต่อ 1 ตา ตัวนี้ราคา 2,000 บาท เอ้ยลืมบอกราคา ตัวนี้ 3,000 บาท ตัวนี้ 5,000 บาทแพงสุด ซึ่งทุกตัวสามารถจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่เรามีเงินซื้อ เดี๋ยววันนี้จะพาซื้อ เครื่องคิดเงินอัตโนมัติ เพราะว่าอันเนี้ยใช้ทุกครั้ง เดี๋ยวซื้อไว้สัก 10 ชิ้นแล้วกัน เพราะว่าใช้ตลอด 10 ชิ้นคูณ 2,000 ก็ 20,000 บาท พอซื้อมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปลองเล่นเกม อ๋อ ลืมบอกไปว่า แต่ละด่านน่ะจำนวนลูกค้าที่เราจะให้บริการน่ะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 70 คนมั้งสำหรับด่านท้ายๆ ด่านที่ประมาณ 120 กว่าปัวกว่าจะให้บริการเสร็จ เดี๋ยวมาจะพาลองเล่นเกม แต่ว่าจะเล่นด่านแรกๆแล้วกัน มันจะได้แบบ ไม่ต้องมีจำนวนลูกค้าเยอะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปเดี๋ยวจิ้มเข้าไป เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะใช้ไอเทมอะไรอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ของรางวัลประจำวันก็คือ คนสำหรับแต่ละตาถ้าเล่นได้คะแนน 401 คะแนนขึ้นไปก็จะได้เป็นตัวคูปองแลกซื้อพายตา Easy Bake จำนวน10ราคา 10 บาทจากปกติ 20 บาท คนที่เล่นได้คะแนน 51 คะแนนถึง 400 คะแนน ก็จะได้เป็นคูปองซื้อข้าวโพดอบกรอบ ตา 7 Select ราคา 10 บาทจากปกติ 15 บาท ส่วนถ้าใคร ได้คะแนน 0 ถึง 50 คะแนน ก็จะได้รับall point all member point 1 แต้ม มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน โดยวันนี้เราจะใช้ไอเทมพิเศษแค่ตัวเครื่องคิดเงินเครื่องช่วยคิดเงินก็พอ แล้วก็กดไปที่เริ่มเล่นเลย เวลาเราจะใช้ไอเทมพิเศษก็คือเอามาจิ้มตรงที่เราจะใช้แหละ แล้วมันก็จะขึ้นเขียวๆเข้มๆประมาณนี้ นี่จิ้มแล้วก็เริ่มขนมจีบ กาแฟโกโก้พอมันนึ่งเสร็จเราก็ double click เราก็คลิก2ครั้งจิ้ม2ครั้ง แล้วก็จิ้ม1ครั้งเพื่อขาย จะมีเครื่องคิดเงินพิเศษขึ้นมา ถ้าเราไม่ใช้ไอเทมช่วย เราก็ต้องมานั่งคิดเงิน เราต้องมานั่งบวกเลขเอง ซึ่งมันจะเสียเวลาแล้วก็ทำให้เรางง มุมซ้ายมือบนตรงนี้ก็จะบอกว่าจำนวนลูกค้าที่เราให้บริการตอนนี้ เราขายให้ได้กี่คนแล้ว ส่วนมุมขวาบนตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราขายได้ แล้วก็ จำนวนหัวใจที่เราได้จากลูกค้าก็หมายถึงว่า ถ้าเราให้บริการเขาแบบดีเขาพึงพอใจแล้วก็จะได้หัวใจเยอะก็หมายถึงว่า เราต้องเสิร์ฟให้ลูกค้าไวๆ เวลาเขาเข้ามาจะไม่ต้องให้เขารอนาน หัวใจที่อยู่มุมซ้ายบนแหละ คือตัวที่เขาจะเอาไปนับ แล้วก็ แข่งขันกันแต่ละสัปดาห์ที่บอกว่าใครได้ลำดับที่1ถึง100ก็จะได้ 10,000 แต้ม ไปฟรีๆจากเซเว่น เนี่ยเราก็จะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนให้ขายให้ลูกค้าคน เนี่ยจิ้มผิดแล้ว ผิดไป1ครั้ง โอ้ยผิดไป2ครั้งแล้ว ไม่แน่ใจว่าแต่ละตาเนี่ยจะผิดได้กี่ครั้ง แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน3ครั้ง เพราะว่าเท่าที่สังเกตอะแต่ละด่านอะจะไม่เท่ากัน ด่านต้นๆก็จะให้ผิดได้เยอะหน่อย ด่านไหนยากๆก็จะ ลดจำนวนการผิดพลาดลง ตรงนี้เราสามารถนำเครื่องดื่มมาพักไว้ได้แก้วหนึ่ง เพื่อรอขายประมาณนี้ นี่ เวลาขายแตะแค่ครั้งเดียวนะ อย่าแตะ2ครั้งไม่งั้นมันจะเป็นการเบิ้ล แล้วก็ถือเป็นการขายของผิด นี่ครบ 30 คนแล้วมันก็จะขึ้นมาว่า you win ก็คือชนะ ก็มันจะขึ้นโชว์ให้ดูว่าเราเล่นตาเนี้ยเราได้หัวใจกี่ดวง ซึ่งตัวหัวใจตัวนี้แหละตรงนี้ ที่เขาจะเอาไปนับสะสมรวมกันในแต่ละสัปดาห์ ส่วนจำนวนเงินตรงเนี้ยมันก็จะมาสะสมอยู่ตรงมุมขวาบนเนี้ย เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้ซื้อไอเทมต่างๆ ที่เราต้องการอัปเกรด พออย่างนี้แล้วเราก็กดต่อไปนี่มันก็จะได้คูปองประจำวันขึ้นมา จะบอกว่าเราได้อะไรเราก็กดยืนยัน พอได้คูปองมาแล้วถ้าเราอยากดูว่าคูปองเราไปอยู่ตรงไหนใช้ยังไงก็ออกจากหน้าเกมนี้ไปก่อน มาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมีข้างล่างมีคำว่าคูปองของฉันเราก็คลิกเข้าไปเนี่ยคูปองเรามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ รวมๆกับคูปองต่างๆที่มีอยู่ เนี่ยบางสัปดาห์มันแจกคูปองเงินสดด้วยนะ10 บาทก็คือซื้อสินค้าครบ100 บาทแล้วก็ เอาไปลดได้เลย10 บาทซื้ออะไรก็ได้ในเซเว่นเวลาเราใช้เราก็แตะเข้าไป มันก็จะขึ้นเป็น QR code มาอย่างนี้แล้วก็ยื่นให้พนักงานสแกนได้เลย ประมาณนี้แล้วกดใช้คูปองมันก็จะขึ้นมา สำหรับ การเล่นเกมก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆยังไงก็ลองเข้ามาเล่นดูเล่นสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยแล้วก็ รอดูว่า จะมีอัปเกรด จะมีอัพเลเวลต่อไปอีกไหม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ พาเล่นเกมสนุกๆได้รางวัลเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย